ตอนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ ก็คือ มา maintenance ตัวประตูเลื่อนพับเก็บหรือประตู ยืดหด ก็จะมี part ในส่วนที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดจุดเคลื่อนหมุนจุดที่เป็นการต้อง เหวี่ยงข้อแล้วก็ลูกปืนล้อ แล้วก็ชุดโซ่ทั้งหมดเลย เบื้องต้นเนี่ยเราก็ตรวจเช็คในเรื่องของความ สะอาดก่อน เคลียร์รางเคลียร์พื้นโดยเฉพาะด้านหลังนะครับ เพราะว่าเข้าไปทำความสะอาดยาก แล้วก็ในเรื่องของการหล่อลื่นน้ำมัน แล้วก็ภายในตัวของเขาเองก็จะมีตัวขับเคลื่อนนะครับ โซ่สเตอร์ พวกนี้ถ้าเราทิ้งไว้มันจะตาย หมายความว่าตายหมายความว่ามันจะแข็ง แล้วต้องออกมาแช่น้ำมัน ตอนนี้เรายังฉีดพ่นได้ แล้วก็พอในเสร็จเรื่อง part สะอาดก็ blower เป่า เป่าพื้นเป่าภายในเป่าฝุ่นเป่าทุกอย่าง แล้วก็จะมาไล่จุดไฟทุกจุดเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีจุดที่ได้รับความเสียหาย แล้วก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ไป ตามจริงนะฮะนี่เราแจ้งลูกค้าไปแล้ว ส่วนจุดที่มีความเสียหายอีกจุดหนึ่งที่เราไม่ได้เปลี่ยนก็คือชุด LCD ที่เป็นหน้าจอในการสื่อสารด้านในนะครับ จะเสียจุดเดียว คือยังมี wording ที่ลูกค้าต้องการอยู่ แต่ว่าเรื่องของเวลาเนี่ยผิดเพี้ยน กลับมาไม่ได้แก้ไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการทดลอง เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรข้างเคียงไหมหลังจากใช้งานแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็มิดเลย ลูกค้าแจ้งว่ามิดน้ำเลยนะครับ ถ้าดูจากรอยน้ำเนี่ยก็ จะขึ้นสูงเลย แล้วก็มาถึงก็ถ้าเกิดเราไปดึงเลยนะครับ อาจจะทำให้จุดข้อจุดเหวี่ยงเขาฉีกขาดได้ เพราะว่าทุกอย่างมันมีการตึงรัดมาด้วยกันทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่ามีติดจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย มันก็จะพาให้โครงสร้างเนี่ยมีการบิดได้ พอบิดปุ๊บทีเนี้ยมันก็ต้องมาดัดมาอะไรแล้ว มันก็จะไม่ค่อยจะสมบูรณ์เหมือนเดิม 100% อันนี้เราก็มาดำเนินการตาม คำขอเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้รีบเข้ามาตรวจเช็คเพราะว่าจะใช้งาน โดยรวมสภาพในหาดใหญ่ตอนนี้ไม่มีน้ำนะ แต่ว่ามีเรื่องของขยะ ซึ่งทางผมเข้าใจเลยนะว่าทางเทศบาลก็กำลังดำเนินการ อย่างในจุดบริเวณที่เราอยู่เนี่ยก็มีรถ ทั้งตัวของแมคโครรถตักรถ ขุดเนี่ยเข้ามาแล้วก็รถหกล้อเข้ามาเก็บกู้ทำความสะอาด อันนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ของลูกค้า ก็จะมีทางทีมที่ทำความสะอาดด้วยครับ ตรงบริเวณนั้นก็ยังเก็บกู้อยู่ ทั้งเมืองครับ แต่ว่าการค้าการขายสภาพชีวิตความเป็นอยู่ก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เราจะเห็นก็คือพวก กองสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ อย่าไปเรียกว่าขยะเรียกว่า <laughs> สิ่งของไม่ได้ใช้ดีกว่า เพราะว่าผมยังสังเกตเห็นได้ว่ามีคนมาเก็บวัสดุจากกองนั้นด้วย แล้วสิ่งหนึ่งที่จะเห็นอีกอย่างก็คือรถที่จมน้ำทั้งคัน ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยทั้งคราบดินคราบตะไคร่จับนะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราต้องรอลูกค้าก่อนให้ลูกค้าเข้ามาประเมินร่วมด้วย ว่าจุด ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ ที่เราได้เปลี่ยนไปนะให้ลูกค้ามาดูว่าเขาจะโอเคทั้งหมดไหมนะครับ ยังไงเดี๋ยว ดำเนินการอะไรแล้วเสร็จก็ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้เพื่อนได้ดูอีกที ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ